สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการรู้ทันดวงนะครับ รายการพอดแคสต์ที่จะมาเล่าเรื่องของดวงในแต่ละเดือนนะครับ ในรูปแบบที่เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ตรงไปตรงมา พร้อมกับวิธีการรับมือกับดวงชะตาในแต่ละเดือนนั้นๆนะครับ เดือนนี้คุณจะโชคดีเรื่องไหน มีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการงาน เงินทองหรือโชคลาภ หรือบางคนอาจจะเป็นเดือนที่แย่ จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมเนี่ย รายการนี้จะนำมาเล่าสู่กันฟังในแบบสบายๆ พร้อมวิธีตั้งรับและแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในมุมมองที่เราสามารถนำไปปรับใช้กันได้ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะรู้ทันดวงของเราก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้ทันดวงกันเลยครับ ดวงรายเดือนของชาวราศีตุลนะครับ เดือนนี้ โดดเด่นมากในเรื่องของการเงิน นะครับ อาจจะมาจากมีโอกาสที่จะได้โชคลาภหรือว่าลาภลอย นะครับ หรืออาจจะได้รับของฝากของขวัญจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับผม แล้วก็ เดือนนี้ถือว่า เป็นเดือนที่แบบหยิบจับอะไรก็เห็นเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อย จากเดิมที่แบบว่าทำงานแล้วเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็นเงินนะครับ ลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่เห็นเงินเลย หรืออาจจะติดลบด้วยซ้ำเนี่ย เดือนนี้มันจะคลี่คลายขึ้นนะครับ คุณจะจับเงินเป็นก้อนได้มากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจทำงานครับ แล้วก็ลองมองหาโอกาสทางทำธุรกิจ หรือมองหาโอกาสการลงทุน ที่มันส่งผลในระยะยาวนะครับ แน่นอนช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี ใจผมเองก็อยากจะให้เก็บเงินไว้ เก็บเงินสดไว้นะครับ แต่ว่าถ้า ศึกษาการลงทุนอย่างดี หรือการทำธุรกิจอย่างดีเนี่ย โอกาสที่จะเห็นผลเนี่ยก็ยังมีนะครับ ดีกว่าเราจะเก็บเงินไว้ให้มันไม่มีมูลค่าเกิดขึ้น ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ สามารถที่จะเห็นผล ได้อย่างมากมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มี ดวงดีในเรื่องของโชคลาภอย่างเดียวนะครับ ชาวราศีตุลยังมี โชคดีในเรื่องของความรักเข้ามาด้วยนะครับ ก็ถือว่า โชคดี2เด้งสำหรับชาวราศีตุล นะครับ ก็ ขอให้โชคดีนะครับ Management ดีๆ ขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบวิธีการนำเสนอหรือการเล่าเรื่องแบบพอดแคสต์ เรื่องของดวงรายเดือนแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผม อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับ แคมเปญคู่ซ่าช่วยแชร์ เปิดโอกาสให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่ทำธุรกิจออนไลน์นะครับ ขายเสื้อผ้า ขายอาหาร ขายของ Delivery หรือจะขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาฝากเพจฝากร้านกันได้ฟรีนะครับ ในเพจคู่ซ่ามหาเฮงนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทางเรายินดีที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ร้านค้าของเพื่อนๆ ให้เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนที่สนใจเนี่ย สามารถที่จะส่งรายละเอียด หรือว่าทักเข้ามาได้ใน Facebook นะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ทางเรายินดีที่จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ร้านค้าเพื่อนๆ ให้ที่เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างมากขึ้นนะครับ ยังไงติดต่อกันมาได้เยอะๆนะครับผม เรายินดีเต็มใจช่วยนะครับ